สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้มีซิ่นตีนจกนะคะ เป็นงานสวยค่ะ กว่าจะได้มาในหนึ่งผืนเนี่ยต้องนำหัวตัวเชิงแล้วมาต่อกันเย็บต่อกันเสร็จแล้วนะคะ ต้องมาด้นอีกค่ะ เพื่อความสวยงามของซิ่นบ้านเราค่ะ ผืนนี้เป็นลายมนสิบหกนะคะ ออกแบบสีใหม่ สีสันสดใสตามแบบฉบับที่คนใส่ต้องการเลยค่ะ เห็นไหมคะว่านกก็สีสดใส ดอกซิ่นที่เป็นลายมนสิบหกก็สีสดใส
ราคาก็
อยากบอกว่า
สามพัน
ใส่ถ่ายรูปสวยโดดเด่นแน่นอนคุ้มค่ากับการที่รอคอย
ปกติปกติ เชิงก็จะสองพันห้า
นานสองถึงสาม เดือนเชียวค่ะเนี่ยนกให้ดูเชิงซิ่นก่อนนะคะ
ต่อตัวใช่ไหม ตัวก็ไม่ถึงพันอยู่แล้วตัว
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่า
หกร้อย
สีน้องสดใสสวยไหม
ก็คือว่าสามพันใช่ไหม
สวยจริงๆสวยที่สุดสวยสะดุดตาเลยค่ะ
ถึงสามพันก็คือ สามพันสามพันห้า
ส่วนตัวซิ่นเขาเลือกเป็นสีเข้มนะคะ
ซึ่ง
สีกรมท่าเป็นซิ่นตาร้อ
สามพันห้าเนี่ยเราเช่าใช่ไหม
มีริ้วขาวๆเล็กๆนะคะนี่เลยค่ะ
แล้วเสร็จแล้วอ่ะ อ่า อย่างคุณเจี๊ยบอ่ะเขาก็จะไปต่อ
เห็นไหมคะ อันนี้แล้วก็ต่อด้วย
ต่อแล้วเขาก็ขายให้เราสี่พันห้าใช่ไหม
หัวซิ่นสีกรมท่าเช่นเดียวกัน
เสร็จแล้ว
ส่วนตัวซิ่นเนี่ย
แล้วเราก็ขายห้าพันห้าใช่ไหม
จกด้วยลายหนามเตยสีเหลืองทองนะคะ
แต่เอกขายห้าพันห้า
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรา
อ่า หนู
สำหรับซิ่นที่ใส่กับ
ถามน้องน้องบอกห้าพันห้า
เชิงซิ่นราคาแพงก็จะมีงานจกหัว
นี่คือราคาที่เราไม่ต้องไป
ท้าย
อืม
ด้วยมือค่ะ
เอาไปขายต่ออ่ะ
ส่วนนี้ที่นกบอกว่าเป็นการด้นมือนะคะ
ซึ่งราคา
หรือว่าด้นดุแอลมดเนนนะคะ ก็คือเป็นการตกแต่งตรงหัวซิ่นแล้วก็รอยต่อระหว่างตัวซิ่นกับเชิงซิ่น
พี่ยา บาง
ก็จะด้นลายนี้ค่ะ เป็นลายเอกลักษณ์โบราณของบ้านเรานะคะ
พี่ยา ก็พี่ยาไม่ แบบ
ที่
ไม่นี้ไม่ทำแบบนั้น
สมัยโบราณ
เขาพี่ยาเส้น
คืออาจจะไม่มีการต่อด้วยจักรก็คือการเย็บมือ แต่ว่า
แบบนี้บางทีเหมือนของยึดตัดเขาเขาเรียกอะไรนะคุกเหรอ
เย็บมือด้วยการด้นลายสวยๆแบบนี้ก็คือมีจุดเล็กๆหนึ่งจุด
เออไปทางเดียวอ่ะแต่พี่ยาต้องไปกลับไง
แล้วก็มีจุดที่เป็นห่วง
มันก็จะ
กลมๆอีกหนึ่งจุดค่ะนี่เลยค่ะเนี่ยค่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าถ้ามันไปทางเดียวอ่ะไปครั้งเดียวอ่ะ
ถามว่าด้นยากไหมด้นไม่ยากค่ะนกเคยสอนทำไปแล้วนะคะ
มันจะแน่นอ่ะดอกมันจะบีบดอกเล็ก
อันนี้เป็น คุณแม่ค่ะ
อืมใช่
แล้วพยายามไปกลับแล้วเขาก็ไม่ปรับปรุงเขาก็ไม่ยอมที่จะ
คุณแม่ที่เป็น อ่าเคยเป็นวิทยากรสอนให้กับคนในหมู่บ้านนะคะ
ทำแบบนั้น
เปลี่ยน
ซึ่งคุณแม่ตอนนี้อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ สายตายังดีอยู่เลยนะคะนี่ค่ะสามารถด้นได้เผยโฉมหน้าให้ดูนะคะ
ดอกก็ไม่แน่น
มันก็เลยดูดอกใหญ่
คุณแม่วัยแปดสิบสอง ปีค่ะ ยังสามารถด้นซิ่นให้กับคนในชุมชนได้ แต่ต้องไม่เป็นงานที่เร่งรีบนะคะ นี่เลยค่ะ
ไอ้ตัวช่องช่องน่ะ
ใครอยากได้ซิ่นสวยๆก็เอามาทิ้งไว้ให้คุณแม่ด้นได้ค่ะ
เอกเขาก็ขายคุณภาพเขาด้วยญาติพี่น้องเขา
แล้วเราก็จะไปปูกาวตัดเย็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เออ
นี่เลยค่ะ
ก็ดี
นกให้ดูนะคะ
ก็เหมือนยึดตัดอะยึดตัดเขาสวยนะ
กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อใคร
อืม
ฝีมือดี
สนใจอยากเป็น
เย็บมาสวยที่สุด
แบบในการด้นซิ่นหรือด้นเสื้อ
มือเขาจะไม่ดีแต่
ที่มีอยู่สามารถเอาไปด้นกับเสื้อผ้าไทย
สวย
เขาสวยเลยแหละป้าตัด
ได้นะคะ เพราะว่าลายนี้ก็คือเอาไปด้นกับเสื้อผ้าไทยได้ตกแต่งค่ะ เดินเส้นอะไรเงี้ย ตรงขอบแขนขอบเอวหรือว่าตรงสาบหน้านะคะ ได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยน้องก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีจุดเล็กๆ แล้วก็มีเป็น วงกลมเนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นซิ่นตีนจกนะคะลายหมุนสิบหกฝากชมฝาก ติดตามทาง YouTube และก็ช่องแอปสีฟ้าด้วยนะคะถ้าไงใครถูกใจก็กดถูกใจกดติดตามชมผ้าสวยๆของสุโขทัยได้เลยค่ะ